ทุกคนเคยได้ยินเรื่องศาลาการเปรียญวัดที่เต็มไปด้วยผีสุดเฮี้ยนไหมคะศาลาแห่งนี้ถูกขนานนามว่าเป็นศาลาผีเฮี้ยนเพราะชาวบ้านหลายคนได้พบเจอกับเรื่องราวประหลาดมากมายจุดเริ่มต้นเป็นเพราะว่าศาลาการเปรียญของวัดนี้ได้เชื่อมติดเป็นหนึ่งเดียวกันกับเมรุเผาศพแบบไม่มีวัดไหนทำกันเดิมทีศาลาการเปรียญได้ถูกสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2512 และเมรุเผาศพได้ถูกสร้างต่อที่หลังในปี 2528 ทำให้หลายคนเชื่อกันว่าดวงวิญญาณจากเมรุเผาศพนี่แหละที่คอยสิงและวนเวียนอยู่ในศาลาชาวบ้านหลายคนพูดคล้ายกันว่ามักจะเห็นผู้คนเดินอยู่บนศาลาบางก็เห็นเดินอยู่ใต้ศาลาทั้งที่ความจริงไม่มีใครอยู่ตรงบริเวณนั้นเลยบางคนก็เห็นว่ามีเงาดำๆยืนกวักมือเรียกอยู่บนศาลาในตอนกลางคืนยิ่งไปกว่านั้นชาวบ้านยังพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเมื่อไรก็ตามที่มีการทำความสะอาดศาลาแห่งนี้จะต้องมีคนตายเพราะมันได้เกิดเหตุแบบนี้มาหลายครั้งแล้วซึ่งก็เป็นความเชื่อที่สอดคล้องกับเรื่องที่ว่าเมื่อไรก็ตามที่มีการทำความสะอาดเมรุเผาศพแปลว่าเมื่อนั้นมีคนเสียชีวิตที่จะต้องมาใช้เตาเผาที่เป็นแบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่าศาลาการเปรียญแห่งนี้เปรียบเสมือนเป็นเมรุเผาศพไปใน